เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda Civic ปี 96 นะครับ สวยใสพร้อมใช้งานได้เลย Civic ตาโตรุ่นพิมพ์นิยมครับวัยรุ่นชอบ เอาไปแต่งหล่อได้เลยครับขี่ซิ่งก็ได้ขี่ใช้งานก็โอเคครับขับดีวิ่งฉิวสไตล์ Honda เกียร์ออโต้ครับภายในเป็นเบาะหนังครับเครื่องเสียงมีฟัง แอร์เย็นเลยทีเดียวนะครับแอร์เย็นแบบหนาวๆนะครับช่วงล่างดี สีสันยังโอเคครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยโดยรวมแล้วยังสวย นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจด้วยครับมีรถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เบาะหนังมีรอยแตกรายงานบ้างตามรูปเลยนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่แถวหมู่บ้านนักกีฬาครับกรุงเทพกรีฑา ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทพร้อมแถมน้ำมันให้เต็มถังเลยครับขับกลับบ้านกันแบบชิลๆเลยทีเดียว ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เครื่อง VTEC ครับ เกียร์ออโต้เทนะครับเลขไมล์ 303,000 สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ